One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมคะสุดสัปดาห์นี้นะคะ เรากำลังจะมีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะคะนั่นคือคอนเสิร์ตเพลงรักเพลงละครนั่นเองซึ่งคอนเสิร์ตนี้นะคะจะรวบรวมเพลงเพราะๆค่ะ
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเพลงจากละคร ละครเวที
อืม
แล้วก็ภาพยนตร์ ถ่ายทอดโดยนักร้องคุณภาพเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบีสุกฤษฎิ์
ครับ
ครับ
เออ
กันนภัทรแกงส้มธนทัศน์
ฮะ
อืม
เออ
หนูนาหนึ่งธิดา
ครับ
เออ
ใครอีกล่ะ พี่นกสินใจ
พี่นกสินใจ
ครับ
พี่นัทมีเรีย
เออ อ่าแก้มวิชญานี
ล่ะแล้วก็มี แก้มวิชญานีน้องพินต้า
ครับผม
เออ ครูกิตเดอะ
ใช่
ครูกิตเดอะ
วอยซ์
คือรวมทั้งหมดแล้วมีถึง
วอยซ์ใช่
เก้า ศิลปินด้วยกันที่จะมาร้องเพลงนะครับ
ค่ะ
นี่ถ้าพูดถึงเพลงประกอบละคร เพลงประกอบละครเวที หรือว่าเพลงจากภาพยนตร์เนี่ย พี่อุ้มกับโตนแต่นึกถึงเพลงอะไรบ้างคือเยอะ
อืม
อุ๊ยเยอะมาก
มากเลยนะ
ใช
อย่างพี่อุ้มอ่ะอ่าพี่
ผม่ก่อนดีกว่าผมผมก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระแสกำลังมาละครเรือนร้อยรัก
โตนแต่ ฮะ เออ
ใจเอ่ย โอ้โหหนูนาในเวอร์ชันหนูนาคือซึ้งมาก
อ๋อ
ค่ะ
นี่ไง ถ้าเกิดโตนแต่ชอบนะฮะ วันนี้ท้ายรายการเรามีให้ฟังด้วย
ครับ ครับผม
นะพี่อุ้มล่ะฮะ
อืม พี่ชอบจริงๆชอบหลายเพลงเลย แล้วก็ทุกๆเรื่องเนี่ยก็จะมีเพลงในดวงใจแต่ที่ติดหูอยู่ตอนนี้เนี่ยคือเพลงล่า
ครับ
อืม
อ๋อ
ที่ร้องโดยล่าสุดคือแก้มวิชญานีร้องในรายการสี่โพธิ์ดำซูเปอร์
ครับ
ครับ
โชว์
ครับผม
แล้วพี่นกสินใจถึงขั้นแบบหลั่งน้ำตาอ๋อตอนนั้นเป็นสี่โพธิ์ดำ
เออ โอ้โฮ ฮะ
ครับ
เออแล้วพอ
สีพระดำเฉยๆ
ใช่แล้วพอ
เออ
อา
แก้มร้องโอ้โหมันแบบมันกินใจมันความรู้สึกทุกอย่างมันกลับมาเหมือนที่เราเคยดูละครเรื่องนี้มาก่อน
ผมไม่แน่นะฮะว่าในคอนเสิร์ตนี้อาจจะได้เห็นน้อง
ครับผม
นั่นน่ะสิ
แก้มร้องหรือเปล่า แล้วพี่นก
เออ
เออ
ก็อยู่ด้วยนะ
ใช่เอออาจจะมีซีน
ครับ
เออ
พิเศษพิเศษเนาะคุณผู้ชม
เอามาร่วม featuring กัน เอางี้
ใช่ค่ะ
ฮะ
ดีกว่าครับ งั้นวันนี้เราก็เลยมีน้ำจิ้มบางช่วงบางตอนนะครับเป็นสกู๊ปพิเศษสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้มาฝากกัน
ครับ
ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่คอนเสิร์ตจริงจะเริ่มขึ้นนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ไปดูพร้อมๆกันครับ
ใกล้เข้ามาทุกทีสำหรับคอนเสิร์ต เพลงรักเพลงละคร คอนเสิร์ตที่ได้รวบรวมหลากหลายบทเพลงไพเราะที่โดนใจจากละคร
ปล่อยเธอให้ไปจากฉัน
ละครเวที
ขอเป็นเส้นขนานที่สัญญาจะไม่อยู่ห่างไกล
และภาพยนตร์ที่คุณเคยประทับใจ
ใจฉัน ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอกสิ่งนั้นที่เธอสัมผัสเราต่างรับรู้มันด้วยใจ
ผ่านศิลปินชื่อดังมากมายอย่างบี้สุกฤษฎิ์ กันนภัทร แกงส้มธนทัศน์ นัทมีเรีย หนูนาหนึ่งธิดา แก้มวิชญานี กิตเดอะวอยซ์ พินต้าณัฐนิต และสินใจเปล่งพานิช
ก็เหมือนมีคนเคยบอกไว้ว่าความรักมีเหตุผลของมัน หาคำตอบเอาเองละกัน แต่ตัวฉันไม่แคร์
ซึ่งวันนี้เรามีภาพการซ้อมคอนเสิร์ตของศิลปินส่วนหนึ่งที่จะขึ้นทำการแสดงบนเวทีนี้อย่างบี้สุกฤษฎิ์ กันนภัทร แกงส้มธนทัศน์ และกิตเดอะวอยซ์ในเพลงเธอโดนใจ เพลงประกอบละครเรื่องฝันเฟื่องที่ได้สร้างความประทับใจให้ใครหลายๆคนพร้อมกับเรื่องราวที่พวกเขาทั้งสี่คนได้กลั่นกรองจากความรู้สึกออกมาเพื่อถ่ายทอดบทเพลงนี้มาให้ได้ชมกัน
ทุกๆครั้งเวลาเราดูละครเสร็จเงี้ยแล้วเรามีแบบเพลงตอนละครจบมันจะรู้สึกว่าเออมันใช่อ่ะมันเป็นตัวบอกความรู้สึกมากกว่า เป็นตัวทำให้ความรู้สึกในในละครมันชัดขึ้นผมว่า มันทำให้รู้สึกว่าละครมันยังไม่จบละครมันยังแบบเหมือนมันยังเหมือนมันยังรันอยู่ครับ
ไม่เป็นอันทำอะไรแค่ได้จ้องตาพาให้หัวใจมันหวั่นไหว แบบว่าเห็นหน้าเธอเมื่อไรเป็นต้องกลับไป นอนเพ้อ ก็ไม่รู้ทำไมเธอน่ารักจังแต่ที่รู้คือฉันกำลังรักเธอเหตุผลที่ฉันละมาคือเธอโดนใจ
ก็จริงๆเพลงนี้เนี่ยเนื้อหาค่อนข้างจะตรง แล้วก็มันเหมือนกับว่ามันเป็นความรักของผู้ชายคนหนึ่งที่ ที่เขารู้สึกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้คู่ควร ถึงแม้ว่าคนทั้งโลกนี้มองจากทุกมุมแล้วเนี่ยนายไม่มีทางคู่ควรกับผู้หญิงคนนี้แน่นอน ทุกคนจะต้องชี้นิ้วพูดคำนี้ แต่ว่า เขากลับมองว่า เฮ้ยลืมไปหรือเปล่าว่าความรักเนี่ยมันไม่ได้มองที่ภายนอก มันไม่ได้ใช้สมองตัดสินว่า เท่านี้กับเท่านี้อยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่มันใช้หัวใจต่างหาก ต่อให้คุณเป็นใครก็ตาม คุณจะรวยจะจนแค่ไหน ถ้าคุณรักกันก็จะรักกันได้ นี่คือเนื้อหาของเพลงนี้
ใช้สมองซีกซ้ายและมองในความเป็นจริง ก็ดูไม่เหมาะไม่ควรสักอย่าง หากใช้สมองซีกขวาใช้เพียงจินตนาการก็ยังมีแรงจะฝันต่อไว้
เช่นเรื่องของการ อยากเป็นนู่นเป็นนี่เอาเอาง่ายๆคือเดอะสตาร์นี่แหละ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็มีความฝันว่าอยากจะเป็น เหมือนพี่ๆเขาเหมือนตั้งแต่ปีหนึ่งมาคือผมดูมาทุกปีแล้วก็รู้สึกว่าแต่ละคนคือเขามี มีความเป็นไอดอลของเราอยู่ อยากเป็นอย่างพี่เขาแต่ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมอ่ะคือเราแบบรู้สึกว่าเราไม่หน้าตาไม่หล่อดำผิวดำร้องเพลงก็ร้องเพลงแนวป๊อปไม่ได้อะไรเงี้ยมีเหตุผลเหล่านี้มาทำให้ มันมีกำแพงอยู่ที่จะไปถึงตรงนั้นไม่ได้ เพราะว่าเราใช้สมองเยอะไปครับ แต่ถ้าถ้าลองฟังตามเนื้อเพลง แค่เรารู้จักฟังเสียงของหัวใจ แค่เนี้ย หัวใจเราอยากเป็นไหม เราอยากทำไหม ถ้าอยากทำทำมัน แล้วก็ได้เป็น
คนที่คนหนึ่งจะรัก คงไม่ต้องมากมายนะแค่เรารู้จักฟังเสียงของหัวใจ ฉันนั้นพบ คำตอบว่าเพราะอะไร หมดทั้งใจฉันมีเพียงเธอ
เราฟังแล้วรู้สึกว่าเราได้ยินคำว่าเธอโดนใจมันดูเด่นออกมา เราจะก็จะนึกถึง moment เหมือนกับว่าสมมติว่าเรานั่งกินข้าวอยู่แล้วเราเห็นใครผ่านไปฟึบนึงใครหันไปมองเฮ้ย รู้สึกชอบจังเลยแค่เห็นแวบเดียวไม่รู้จักเลยโอ้โหชอบจังเลย แต่ว่าเราไม่มีโอกาสแต่จะได้ไปติดต่อเขาจะเข้าไปหาอะไรยังไงเนี่ยเราจะนึกถึงแบบนั้นนั่นคือคำว่าเธอโดนใจสำหรับผม
ทำอะไรแค่ได้จ้องตา ให้หัวใจมันหวั่นไหว แค่ได้เห็นหน้าเธอที่ไรฉันต้องกลับไป นอนเพ้อ ก็ไม่รู้ทำไมเธอน่ารักจังแต่ที่รู้คือฉันกำลังรักเธอเหตุผลที่ฉันละเมอคือเธอโดนใจ
One News ตรงไปตรงมา